ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับส่งงานครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับโดยช่างมณเฑียรนะครับ วันนี้ส่งงานหนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็มีผายิงหนูนะครับเนาะ อีกหนึ่งกระบอกนะครับ ครับสำหรับผายิงหนูก็ลูกค้า สั่งจองไว้นะครับก็ลูกค้ายังเงียบอยู่นะครับเนาะตัวนี้ก็มาโพสต์ ไว้นะครับก็ถ้าไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับสำหรับผายิงหนูนะครับ กระบอกนี้นะครับเนาะครับ มาชมกระบอกแรกกันนะครับ นี่จะเป็นทรงกำคอนะครับเนาะทรงกำคอนะครับ ตัวนี้เป็น ยิงปลานะครับเนาะปืนยิงปลานะครับ หน้าไม้ยิงปลาเนาะ อันนี้ท้ายจะปิดด้วย ยางนะครับเนาะตัวนี้จะเป็นยางนะครับ ยางตัวนี้จะแข็งแรงนะครับทนทานนะครับเนาะตัวนี้เนาะ ยางตัวนี้จะเหนียวนะครับ จะเป็นยาง กันฝุ่นนะครับของรถใหญ่นะครับเนาะรถ10 ล้ออะไรนะครับเนาะตัวนี้นะครับ ทนทานนะครับตัวนี้มาใส่พันท้ายให้นะครับ เวลาขึ้นยางก็ไม่แข็งนะครับไม่เจ็บขาเจ็บช่วงขานะครับเนาะนี่นะครับ ช่วงเอวช่วงขานะครับไม่เจ็บนะครับเนาะมันจะออกนิ่มๆนิดหน่อยนะครับเนาะครับ แต่ถ้าเป็นแผ่นสแตนเลสหรือว่าแผ่นอลูก็จะค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ครับตัวนี้ก็รองรับแรงกระแทกได้นะครับเนาะครับ สำหรับยางตัวนี้ตัดท้ายอะคริลิกนะครับแล้วก็ตัดลายด้วย มะค่าแต้นะครับเนาะตัวนี้ ทรงกำคอแก้มจะมีฝั่งเดียวนะครับตัวนี้แก้มฝั่งเดียวนะครับใต้ท้องเป็นลักษณะนี้นะครับ แก้มฝั่งเดียวถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับรูปทรงนี้นะครับผมก็ว่าสวยไปอีกแบบนะครับ จะคลาสสิกไปอีกแบบนะครับมีแก้มฝั่งเดียวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบเรียบๆนะครับเนาะ คล้ายทรงซีแซดนะครับแบบเรียบๆนะครับ ตรงคอก็ลาย checker นะครับเหมือนเดิมนะครับลึกๆนะครับ กันลื่นได้นะครับลึกมากนะครับ ขอบไกก็เป็นสแตนเลสนะครับฝังลงไปในเนื้อไม้นะครับ ครับ เป็นประดู่ทั้งลำนะครับลูกค้าสั่งนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ก็จะมารับเองครับ ที่จังหวัดลำพูนนะครับเนาะก็สำหรับร้านค้าผมอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับเนาะ ครับลูกค้ามารับเองลูกค้าจังหวัดลำพูนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษสายสะพายหูกวินติดให้เรียบร้อยนะครับติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ รางทองเหลืองนะครับ ระยะชัก70นะครับ ทิ้งปลาย47นะครับกระบอกนี้นะครับเนาะ นะครับปีกค้างคาว55เซนนะครับรูสไลด์นะครับตัวนี้นะครับครับ ยึด4จุดนะครับใต้ท้อง ตัวนี้จะเป็นแบบ กัดลดน้ำหนักใต้ท้องไว้นะครับเนาะใต้ท้องของ รางนะครับนี่ครับ นี่ครับ มีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับเนาะตัวนี้ปลายรางก็จะเลียวตรงไอ้นี่นะครับรีดให้มัน slope ลงมานะครับเนาะตรงหลังรางนะครับเนาะ ลักษณะปลายรางนะครับนี่เน้นๆให้ชัดนะครับ เป็นลักษณะรูปทรงแปดเหลี่ยมนะครับ นี่กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับ ลักษณะรูปทรงแปดเหลี่ยมนะครับสำหรับ ตรงปลายเนาะ ก็จะมา รีดตรงปลายลงมานะครับตั้งแต่ไอ้ ปลายไอ้ตั้งแต่ปีกนะครับรีดให้ slope ลงมานะครับ ตรงข้างล่างก็ slope ขึ้นนะครับเนาะ เพิ่มความแข็งแรงมานะครับเนาะไม่เหมือนกับไอ้ตัวที่ว่า ผมทำก่อนหน้าเนาะ มันจะออกกลมๆนะครับ มันก็มีสิทธิ์คดงอได้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เพิ่มความแข็งแรงมาได้นะครับ เป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับตัวนี้รูปทรงรางผมก็ทำมาเป็นลักษณะนี้นะครับ สำหรับรางไม้นะครับนี่นะครับ จะเริ่ม slope ตั้งแต่ นี่นะครับตรงปีก ด้านหน้าปีกลงมานะครับเนาะ slope เฉียงลงมานะครับลดน้ำหนักได้นะครับ ความแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับปลายรางนะครับ ก็ เน้นรายละเอียดทุกจุดนะครับสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นต้นรางหรือว่าปลายรางนะครับต้องให้แข็งแรงนะครับเนาะครับแล้วก็มี การลดน้ำหนักให้นะครับเนาะครับ เพิ่มความพิเศษเข้ามานะครับ กระจมมือตัดลาย3เส้นเหมือนเดิมนะครับ สำหรับไอ ตัวหูกวินนะครับผมจะเจาะหน้าครอบไกนะครับ ปกติถ้าเจาะตรงใต้เดือยนะครับตั้งใต้เดือยเนาะ เวลาเราเจาะนะครับน้ำหนักมันจะถ่วงไปปลายนะเวลาสะพายนะครับมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับการใช้งานจริงนะครับ เพราะว่ารางไม้นี่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับเวลาสะพายนะมันจะหน่วงไปตรงปลายนะครับ ตัวนี้ก็เลยเลื่อนมาเจาะ หน้าครอบไกนะครับก็จะพอดีนะเวลาเราสะพายนะครับเนาะครับ ไม่หน่วงปลายนะครับ สะพายง่ายนะครับเนาะ ครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับตัวนี้แก้มไม่มีนะครับแบบเรียบๆนี่นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นเรียบๆนะครับ ครับ ท้ายก็จะ ประมาณ4นิ้ว กว่านิดๆนะครับ ไม่ใหญ่เกินไปนะครับเพียวๆนะครับครับ ตรงคอนี่ก็เพิ่มความแข็งแรงมานะครับจับง่ายนะครับกระชับ เล็งลังเล็งง่ายนะครับ สำหรับกระบอกนี้ครับ เสร็จแล้ว แม่น 100% นะครับ ลูกค้ามารับเองนะครับ จังหวัดลำพูนนะครับเนาะ สำหรับพี่น้องท่านไหนลูกค้าท่านไหนที่อยู่ใกล้อยู่ภายในจังหวัดลำพูนก็สามารถมารับเองได้นะครับเนาะ สินค้านะครับเนาะสั่งจองได้นะครับ มาดูผายิงหนูนะครับ ตัวนี้เนาะนี่นะครับ ตรงกระเจียวมือนะครับ นี่นะครับลาย checker โคตรลึกเลยนะครับครับ นี่นะครับ นี่ครับ ตรงคอกระเจียวมือนะครับ ลึกๆเลยนะครับ ตัดลาย3เส้นดูมิตินะครับ ความลึกของ ลาย checker นะครับ ดูจะออกนูนๆขึ้นมาเลยนะครับเนาะ ลาย checker นะครับ กันลื่นได้เลยนะครับเนาะครับ ขอบไกสแตนเลสนะครับ กระบอกนี้ราคาโอนก็อยู่ที่ 2,000 นะครับ รวมส่ง อันนี้จะฝั่งทองเหลืองครับ ตัวนี้นะครับ ไอความยาวรวมนะครับ90 เซนนะครับสำหรับผายิงหนูตัวนี้นะครับ นี่เจาะรูยึดไอ นี่นะครับยางนะครับ ตัวนี้ยางยังไม่ได้ใส่นะครับเนาะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับ พร้อมส่งนะครับ คือว่าทักลูกค้าไปก็ยังเงียบอยู่นะครับเนาะลูกค้าที่สั่งจองไว้นะครับ บอกนี้ไม่ได้มัดจำนะครับ ก็จะมีปัญหาประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าสั่งแล้วไม่มัดจำนะครับ เวลาไปเจอของถูกๆที่อื่น หรือว่า ไอ้ลูก อาจจะมีราคาถูกกว่านี้นะครับ ก็ลูกค้าอาจจะเปลี่ยนใจนะครับ ไม่มีมัดจำเนาะกระบอกนี้ ก็ งานผมนะครับ มีมัดจำอย่างน้อย500ถึง 1,000 นะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ต้องมีมัดจำนะครับ แล้วก็สำหรับ ไอ งานเสร็จนะครับ จะเป็น โอนนะครับเนาะขอเป็นเงินโอนนะครับ ตอนนี้นะครับ เพราะว่าปลายทางค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับ ปลายทางเนาะ เพื่อเราส่งไปนะครับ ลูกค้าไม่รับก็มีนะครับเนาะ ลูกค้าไม่รับก็มี บางทีตอนนี้ ก็เงินปลายทางก็จะเข้าช้ามากนะครับ ถ้าส่งวันนี้ก็ประมาณ10 วันนะครับ กว่าเนี่ยนะครับ ไอ ทางแฟลชหรือว่าทาง เคอรี่นะครับ จะโอนเข้าให้นะครับเนาะช้ามากนะครับ ก็เลยเป็นขอเป็น โอนนะครับเนาะถ้าเสร็จผมส่งรูปให้ดู แล้วก็ ส่งหมายเลขพัสดุ แจ้งหมายเลขพัสดุนะครับ ตอนส่งนะครับ ลูกค้าค่อยโอนได้นะครับเนาะ เพื่อความสบายใจนะครับเนาะ ครับ ไม่มีปัญหานะครับสำหรับ งานผมนะครับเนาะทำจริงส่งจริงนะครับเนาะครับ การันตีนะครับ ก็สอบถามลูกค้าท่านอื่นนะครับ ที่เคย สั่งมานะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องการเงินนะครับเนาะครับ ก็ สนใจก็ทักมานะครับผายิงหนูนะครับตัวนี้ 2,000 โอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาโอนนะครับ ก็จะมีลูกดอก2ลูกนะครับ แล้วก็ยางแถมไปนะครับเนาะนี่ครับ จับเล็งมือเดียวได้สบายเลยนะครับตัวนี้ สามารถเปลี่ยนรางได้นะครับตัวนี้นะครับเนาะผมทำ ไม่เป็นงานชิ้นเดียวนะครับเป็นงาน2ชิ้นนะ2ชิ้นนะครับเนาะตัวนี้ เวลาอยากได้รางยาวกว่านี้ก็สามารถสั่งได้นะครับหรือว่าสั่งจากค่ายอื่นได้นะครับมาใส่ได้เลยนะครับเนาะครับ ความโต27 มิลนะครับความโตของตัวรางนะครับ ครับความลึกประมาณ30นะครับ ตัวนี้ครับ นี้ก็ทำเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมเหมือนกันครับ ปลายรางนะครับแปดเหลี่ยมนะครับประดู่ทั้งลำนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนเร่งด่วนนะครับ ต้องการไปยิงหนูนะครับสันตอกนะครับก็สั่งได้กระบอกนี้นะครับ พร้อมส่งพร้อมโอนนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ ลาย checker เน้นเลยนะครับเนาะจับง่ายมากนะครับเนาะ ครับคลาสสิกทรงคลาสสิก จับง่ายเล็งง่ายนะครับนี่นะครับมือเดียวนะครับ อีกข้างหนึ่งสั่นตอกได้สบายนะครับ90 เซนนะครับความยาวรวม ทั้งลำนะครับตัวนี้ สำหรับผายิงหนูนะครับเนาะ ครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจ นะครับ หน้าไม้ยิงปลาก็สั่งได้นะครับทรงกำคอนะครับช่วงนี้ทรงกำคอมาแรงมากนะครับเนาะครับลูกค้าก็สั่งเรื่อยๆนะครับเนาะ ทั้งมีทั้ง2ระบบมีทั้ง ระบบเดียวนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ นี่ครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0812815459 นะครับช่างมณเฑียรนะครับ ติดต่อได้ตรงได้หรือว่าแอดไลน์มาตามเบอร์โทรได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับมีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ